ลอดขาลอดขา อ่าถ้าทำได้เลิกอ่าเลิกเฮ้ยเลิกถ่ายเลิกถ่าย
จะออกเดินทางไปตามสัญญา
พี่เจ็ดสิบสี่ใช่ไหมฮะตอนนี้
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้ายังชูดบาสทุกวันนะครับแล้วแม่นด้วย <laughs> อย่างแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัดต่อว่าวะอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
แต่ว่า
แปลว่ามันมีประโยชน์ทุกอย่างทั้งทั้งประสาททุกชนิดกล้ามเนื้ออ่ะ
สายตา สายตา แขนขาสมอง
ฮะ
และการวัดว่าเรายังพอมันเด้งเนี่ยเด้งออกเด้งเข้าเรารับ
อ๋ออ๋อมันมี react กับมันได้ไหม
ใช่
ลูกมันเด้งกลับมาเรา
เอาแค่เอาแค่เอาแค่เรา
เราจับทันไหม
carry ลูกเฉยๆเนี่ยมันก็มันก็พิสูจน์แล้วใช่ไหม
อ๋อผมต้องถอยใช่ไหมผมผมผมยืนบังไม่ชน
อ่าคุณต้องถอย คุณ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 กันได้คุณถอยอย่างนี้ได้แต่
แต่ยืนยืนดักไม่ให้ชนไม่ได้
คุณ คุณ คุณดันผมไม่ได้
อ๋อผลักเขาไม่ได้โอเค
อ่าคุณดันผมไม่ได้
<laughs>
อ่า
ตอนลูกเล็กๆไปเรียนที่โรงเรียนแล้วเขาสอนบาสแล้วก็มาบอกพ่อว่าวันนี้คุณครูสอนว่าบาสเกตบอลต้องเลี้ยงโดยไม่มองลูก
ใช่
ผมก็บอกว่าจริงเหรอวะ
เออ
ไม่มองได้เหรอวะเออแล้วพอเราไปเปิดทีวีดูนะ
จริง
เออมันไม่มีใครมองมันมองคู่แข่งมันมอง
เพราะว่ามือกับบอลมันไปด้วยมัน
ไม่มอง
มันไปด้วยกันอยู่แล้ว อย่างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวนะคนเราไม่ไม่มองลูกได้
ไม่ได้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 
แต่ตอนนี้ผมพยายามหางตาอ่ะนี่ไง อ่ะพี่อย่ามองนะ ผมยกกี่นิ้วพี่พี่ยกผมยกกี่นิ้วพี่ดูผม กี่นิ้ว
สอง
กี่นิ้ว
สี่ สอง สี่
เก่งมาก คือนักบาสทุกคนจะไม่ต้องมองมันเลย
ไม่ ไม่มองเพราะว่ามันเหมือนกับว่าไอ้ฝ่ามือเรากับมันเนี่ยมาไปด้วยกันละ
แล้วถ้ามันเด้งเฉียงไปพี่รู้เหรอ
คุณคุม ไม่คุณคุมได้อยู่แล้วมันไปนอกจากมือคุณไม่ได้เลยเห็นไหม เห็นไหมมือคุณเนี่ยคุมมันอยู่เลยเห็นไหม
โดยไม่ต้องมองมัน
อ่าแล้วคุณก็จะเอียงซ้ายขวาหน้าหลังมันก็จะต้องตามคุณ
มีมีลอดขาไหมลอดขาลอดขา
ฮะ
ลอดขาลอดขา อ่าถ้าทำได้เลิกอ่าเลิกเฮ้ยเลิกถ่ายเลิกถ่าย <laughs> ไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยทำอะไรก็ทำได้เว้ย
อ้าวมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่เราฝึกแล้วมันช่วยเรา ชุดสักยี่สิบนาที
อ๋อได้เหงื่อได้อะไรเงี้ยอ่า
ได้เหงื่อ ได้เหงื่อแล้วก็โอเคทำอย่างอื่นได้ละแขนขา
แล้วแล้วผมเคยเห็นในในเขาเรียกอะไรนะในหนังทุกเรื่องของหนังฝรั่งอ่ะ บาสเล่นได้ตั้งแต่คนเดียวไปจนถึง
ไปถึงอายุเท่าไหร่ได้เลยเพียง
จะกี่คนก็ได้ไม่หมายว่า เล่นอยู่คนเดียว
อืม
มีเพื่อนคนเดียวก็แข่งกันแบบตัวตัว
ถูกต้องเล่นจริงคนเดียวได้ตัวตัวนี้สนุกแล้วเหนื่อยที่สุดเพราะคนคนเดียวเนี่ยคุณต้องอยู่กับมัน
เขาแบ่งออกคนละครึ่งสนามใช่ไหม
ไม่โกเดียวเขาเรียกว่าเขาเรียกตัวต่อตัว
อ่าโกเดียว อ่า
one on one
เรามาดูกันครับ
อัน
เฮ้ย
อันนี้เหรอไปยืน
แต่เดี๋ยวนะ
ยืนป้องกัน
คนหนึ่งคนหนึ่งต่ออายุให้คนหนึ่งต่อทักษะให้คือคืออันนี้อายุเยอะกว่าแต่อันนี้ไม่มีทักษะ มาดูกัน
เราดูอ่าอ่า
เริ่มจากผมเป็นฝ่ายรับ
ฝ่ายตั้งฝ่ายฝ่ายรับฝ่ายรับใช่ไหม
ผมผมบังได้แต่แต่ห้าม
ห้ามมาโดนตัวผมนะ
อ่าโอเคผมจะไม่ให้พี่ชุด ไม่ลงเว้ยไม่ลงเว้ยมาแล้วมาแล้ว นี่นี่ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ทำไงวะ มันไม่มองไม่ได้ว่ะพี่ โอ้โห เฮ้ยลงหน่อยลงหน่อย เหนื่อยแล้ววะ ทำไมพี่เขาไม่เหนื่อยวะ
ยิง
ยังไงเขาก็ชนไม่ได้ อายุไม่เป็นปัญหา ทักษะสำคัญกว่า
จะออกเดินทางไปตามสัญญา